ห้อย สวยออมสวย ยังไม่เปิดยังไม่เปิดปิดไปแล้วระวังแค่ด้านหลังก็พอแค่ด้านหลัง มันเข้าชั้นล่างเกียร์มอ
อุ้ยจากไหนอ๋อ
เจาะหน้าจอแตก
ผมคลิกไม่ทันนะเพื่อนตายหมดแล้ว
โอ้ยเฮียเอ้ย ปาติดช่วย
เสียงโล่ปะ
ไม่มี C4 ดีไดแผ่นนะ
มีอยู่
เหลือหนึ่งนาทีเหลือหนึ่งนาที ลงรถ เขาทุบลงรถ เข้ามาแล้ว เล่นโดนอยู่ ไม่โผล่หัวลงรถ ดันขึ้นบันไดออม เธอไหมเธอไหม ไม่ติดเทเชอร์ ไปแล้วดัน
ตัวฟิวตก
สวย สวย
เอ้ยนี่ไง โอ้
ฝั่งนู้นห้องนอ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 น
มาเวลิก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 จอดรู้ไว้
รอก็ได้เชื่อ10 วิ10 วิ10 วิแอบแอบ ยื้อดีกว่า10 วิ10 วิ
มาเวลิกมาเวลิก เอายาก แถมไอ้นั่นตกอยู่ตรงไอ้นั่นด้วย window
มันหยุดตกลงรถนี่ไอ้ defuse อะ
พังไปแล้วพังไปแล้วห้องนอน
สวย
จอมันตกอยู่หน้าจอไม่ได้ตกอยู่วิดีโอ